สวัสดีครับ เรียนครูที่เคารพกระผมนายพีรพงศ์ เลาแก้วหนู วันนี้ครับกระผมจะมาใช้โปรแกรม ไอ เอส ไอ เอส ในการเขียนวงจร สัญญาณผ่านการต่อประสานเมทริกซ์แบบสวิตช์แสดงผล แอล อี ดี เจ็ด ตัวเลข เจ็ด ส่วนครับเชิญรับฟังรับชมได้เลยครับ จากนั้นก็เข้าไปในตัวโปรแกรม ไอ เอส ไอ เอส ก่อนเลยครับ แล้วก็มาอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ตัวแรกก็เป็นบอร์ด พี แอล ซี ครับ สิบหก เอฟ แปดเจ็ดเจ็ด เอ โอเค ผมเลือกมาแล้วก็วางครับ อุปกรณ์ตัวต่อมาก็เป็นตัว Keypad Keypad แบบตัวเลขโทรศัพท์จะเห็นครับแบบนี้ครับแบบแล้วก็มากดวางครับ ตัวต่อมาก็เป็นตัวไฟไฟ แอล อี ดี แสดงค่าตัวเลขครับ get sec โอเคครับ แล้วก็ตัวกราฟแล้วก็ลากหมายเลขสามสิบสี่นี้ครับเข้ากับ A สามสิบห้าเข้ากับ B สามสิบหกเข้ากับ C สามสิบเจ็ดเข้ากับ D สามสิบแปดเข้ากับหมายเลขหนึ่งครับนิดหน่อยสามสิบเก้าเข้ากับสองสี่สิบเก้ากับสามก็ต่อต่อตรงนี้ครับเส้นแรกก็ต่อเชื่อมปกติเส้นสองก็ดับเบิลคลิกต่อมาเราก็จะมาทำการเขียนโค้ดในตัว พี ซี ดับเบิลยู นะครับ ก็โค้ดนี้ผมได้ทำการเขียนเรียบร้อยนะครับ ก็นำโค้ดที่เขียนไว้มาทดสอบโค้ดว่า error หรือเปล่าครับกด view all เพื่อเช็คโค้ดครับ ขึ้นศูนย์ error แสดงว่าโค้ดนี้ใช้ได้ครับ แล้วก็เข้าไปตรงที่โปรแกรม ไอ เอส เอส ต่อเลยครับ มาทำการเปลี่ยนค่าครับ จากหนึ่งเมกะเฮิรตซ์นี้ครับ เปลี่ยนเป็น ยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราเซฟตัวโค้ดไว้นะครับ เลือกเป็นไฟล์ X ครับ ผมเซฟไว้ไว้ว่า แอล ดี ดี แอล ดี ดี ครับ กด Open โอเค แล้วก็กด Play เพื่อทดสอบครับ นี่คือไฟ แอล อี ดี แสดงค่าตัวเลขครับ ถ้าผมกดตรงนี้ครับ มันจะแสดงค่าตามตัวเลขที่ผมกดครับ หก เจ็ด เก้า หนึ่ง จะเห็นได้ว่ามันจะ เมื่อผมกดตรงนี้นะครับ มันจะแสดงค่าตามที่ผมกดนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ครับครับ